วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกิน บะหมี่ แถวตลาดพลูนะคะ เป็นเจ้าที่อร่อยมากแล้วก็ถูกมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ร้านเปิดอยู่นะคะ จะอยู่หน้าเซเว่นฝั่งนู้นนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับร้านยาทิพย์นะคะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เมื่อไหร่ที่มาตลาดพลูสิ่งที่จะพลาดไม่ได้เลย คือบะหมี่เจ้านี้นะคะ เขาจะเปิดในช่วงเช้า ถ้ามาเย็นไม่ได้กินเด้อสู ราคาถูกและอร่อยมากแนะนำนี่คือสีหน้าคนได้กิน ที่เห็นเราถือถ้วย เราไปยืมบ้านพี่สาวมานะคะ เพราะเราจะกลับไปกินที่บ้าน ราคาบะหมี่ร้านนี้ ธรรมดา 30 พิเศษ 40 เลิศ
พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับร้านยาทิพย์ ตรงข้ามตรงเซเว่น
อร่อยๆแนะนำ
มันมี ตรงนู้นเป็น ซาลาเปา
ซาลาเปา
ใช่
เจ้าเด็ดเลยอะ
เจ้าเด็ด มันขายชื่อโกป้อ
เลิศโปรโมทให้โกป้อกัน
หลังจากที่บอกพิกัดและเสริมด้วยซาลาเปาเจ้าเด็ดไปแล้ว เราก็มายืนรอกันต่อค่ะ เอาจริง ๆ คนซื้อเยอะมากนะ ขายดีมากพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้พักมือ และในที่สุดก็ถึงคิวดิฉัน เราก็สาดไปเลยจ้าน้ำตาล น้ำส้มสายชู พริกป่นนิดนึง ไปค่ะ ไปกินกัน
กินปะกินกับฉันไหม
ไม่เขา
ถ้วยนี้ 40 บาทนะคะ
สีแซ่บมาก
หนึ่งเด็ด
ทุกคนมันอร่อยมากจริง ๆ ขนาดนั่งพากไปเนี่ย ก็ยังกลืนน้ำลายไป ใครที่ชอบเมนูบะหมี่ร้านนี้เราแนะนำจริง ๆ นะ พอเมื่อไหร่ที่เรามากรุงเทพเราจะแวะมากินเจ้านี้ตลอด ว่าแล้วก็ดูอีนี่กิน มันคือกินเป็นตาแซบตานัวแถวว่า เบิ้งเราก็หิวแล้วเด้นี่ แต่วันนี้เสียอยู่อย่างเดียว กากเจียวเพิ่นเบอร์ถ้าได้กากเจียวนำพี่น้องเอ้ย เกินสิบรรยายเว้าไปแล้วก็คือเกินจริง บอกได้คำเดียวว่ามาซิมเบิง แต่ตอนนี้ข่อยอิ่มแล้ว ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตาม เอาไว้วันหน้าเจออะไรอร่อยๆข่อยสิเอามาฝากพี่น้องอีกเด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย